ร้านสโมกบัคร้านบริการเติม Roblox ระบบ ไอ ดี Pass rate ถูกมาก กดผลกด game pass จำหน่ายไก่ตัน ราคาถูกเพียงกล่องละ สิบห้า บาทเท่านั้น ร้านนี้เลย ร้านสโมกบัค
ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ก็น้องๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากไปใช้บริการร้าน Smoke Bug นะครับผมลิงก์ร้านอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะ ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ โอเคนะฮะผมขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะไปแจกสคริปต์แบบเอ่อ Bedwars นะครับก็อ่าก็อยู่ทางที่ช่อง Happy นะครับก็โอเคนะครับก่อนจะไปดูสคริปต์นะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะโอเคนะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะครับแบบนี้แต่ว่าก็มีสคริปต์มาเรื่อยๆนะของ Bedwars นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ที่ผมมาแจกเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่าหรือผมต้อง fail fail เหมือนสคริปต์ที่แล้วนะครับผมก็โอเคนะฮะก็ตอนนี้ผมได้เปิดสมัครช่างสมาชิกแล้วนะครับก็สามารถไปสมัครได้นะครับระบบสมัครสมาชิกนะครับผมเพียงขั้นต่ำเพียงสามสิบห้าบาทเนาะก็อย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับทุกคนโอเคก็มีคนถามว่าเล่นทีมสี่เล่นทีมสองได้ไหมนะครับก็ได้นะครับเล่นได้หมดนั่นแหละนะครับเพราะว่าเป็นสคริปต์ตีไวอะไรหรือเปล่าประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวสคริปต์ผมทิ้งไว้ด้านล่างคลิปแล้วก็คอมเมนต์นะครับทางที่ดีนะครับค่าแบบสะดวกสบายก็เข้าไปใน Discord นะครับก็สามารถเข้าไปเอาใน Discord ได้เนาะโอเคเนาะมาเดี๋ยวรอเข้าห้องแป๊บหนึ่งนะครับโอเคสคริปต์นี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่าคือผมก็ fail นะคือคือคือเมื่อกี้ก็ fail อะง่วงนอน <laughs> โอเคนะเราก็จะเข้ามาแล้วนะครับก็ run สคริปต์ไปเลยนะครับจะค้างหรือเปล่าโอเคนะครับได้แล้วนะครับก็เหมือนสคริปต์อันเดิมนั่นแหละนะครับก็ไล่เปิดนะครับประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็ปรับแสงนะส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรอะเนี่ยแต่ผมปิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่เคยใช้เนาะอันนี้จะปรับแสงแบบเอ่อวิธีการเล่นนะครับก็เพียงแค่กดตีค้างนะครับแล้วก็คนที่เข้ามาใกล้เราก็จะตายนะอ่ะประมาณนั้นแหละนะครับผมก็เล่นไม่เป็นหรอกเนี่ยก็กดตีค้างนะครับเจอคนมันก็ตายเนี่ยเห็นไหมเขาก็ตายไปแล้วเหมือนเขาโปรป่าวะทำไมมันทะลุมาได้วะนะผมว่าใช่นะโอเคเดี๋ยวผมขอฟาร์มเหล็กก่อนนะครับเพื่อมาทำเกาะเนี่ยเขาก็จะตายประมาณนี้แต่ทำไมมันทะลุมาได้วะผมงงเลยแหละ โอเค มันทะลุมาได้เนาะ ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไม เราก็กดตีค้างนะครับ โอเค ทำไมมันทะลุมาได้ <laughs> ไม่ใช่แล้วมั้ง เอามา เดี๋ยวทุกคนจะน่าเบื่อนะครับ เนี่ยตาย แบบมันชอบมาป่วนบ้านผมไง แต่ผมจะไปป่วนบ้านเมื่อคืน ตกนะครับ มันตก ตายแล้วนะครับ ก็ ตีบ้านเขานะครับ โอเค ผมฆ่าเขาได้แล้ว เขาไม่เกิดอีกแล้วนะครับ ผมพอมีเงินที่จะ ครับเหล็ก แล้วก็ชุดเกราะได้ไหม ชุดเกราะไม่ได้นะครับ นะ เดี๋ยวผมไปหาฆ่าคนอื่นดีกว่า บ้านผมปลอดภัยนะ ปลอดภัยไม่รู้อะ <laughs> ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงอะ แต่น่าจะเป็นคนที่ จะเป็น ถ้าเป็นผู้รอดชีวิตเป็นคนแรกก็น่าจะชนะนะครับ ประมาณนั้นนะ นี่คือเบสิกเลย โอเค ก็กระโดดสูงเนาะ ผมไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้อะ เนี่ยเนี่ยไอ้สีเขียวเนี่ย เนี่ยทำอะไรได้วะ เบสิกเลยบ้านกูยังไม่แตกนะครับ บ้านผมยังไม่แตกนะ มีคนตีเหรอ ไม่น่ามีนะ เนี่ยตายแล้วนะครับ ผมต้องขุดบ้านเขาอะ โอเค เขาตายนะครับ เนี่ยก็จะโดนตีแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ตาย ผมไปก่อน เดี๋ยวจะตาย ผมจะตายนะครับ บ้านผมโดนขุดไปแล้วทุกคน โอเค มันตายไปแล้วนะ ไอ้คนที่มันขุดบ้านผมอะ แต่ผมต้องเหลือชีวิตให้รอด ไม่งั้นผมตาย ผมต้องทำชุดเกราะ ชุดเกราะตอนนี้คงยังไม่ได้อะ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้เพชรเขียวเนี่ยไปทำอะไรได้นะ ผมโดนขุดบ้านไปแล้วทำไงดี <laughs> จบเลย โอเคเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่ามีอะไรพอช่วยชีวิตผมได้บ้าง เพราะผมโดนขุดบ้านไปนี่ก็จุกนะครับ ฐานผมโดนขุดไปแล้ว airdrop จะตกนะครับผม โอเคผมว่าชุดเกราะผมน่าจะพอแล้วนะ โอเคได้ชุดเกราะแล้วนะครับ ต่อไปก็เหลือเพียงแค่เอาชีวิตรอดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมานี่แป๊บนึง ไอไอที่ craft เหล็กมันอยู่ตรงไหนวะอ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ มันทำยังไงอะผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับมันต้องการอะไรแปดอันไม่รู้ น่าจะเป็นไอ้เพชรเขียวๆนี่ใช่ไหม ความรู้ผมต่ำมากเรื่องการเล่นเกมนี้ มันมีกระทะด้วย มันจะ drop ในสามสิบ โอเค ผมต้องไปกำจัด เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่มี เตียง ผมไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้ แต่มันฟาร์มยากเลยเนี่ย เอ้าเฮ้ยกูกด ผมกดผิดโทษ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  ตกไปตายแล้ว กูเกือบตายเมื่อกี้เห็นไหม <laughs> ผมเกือบตายนะครับ มันวิ่งไวได้ด้วยนะ <laughs> เพิ่งรู้ โอเค เอาชีวิตให้รอดก็พอนะครับ มันใช้เพชรใช่ไหม อ๋อมันใช้เพชรเพื่อ มาทำอะไรผมไม่แน่ใจ เอ่อไอ้เพชรเขียวนี่ ผมมีไอเทมนะครับ แต่มันอยู่บ้านนั้นน่าจะเล่นเป็นงานแหละ ไอ้บ้านสีเขียวเนี่ย มันอยู่ปะวะ ไม่อยู่เหรอ เอาเอาตกแมปตายเอา เอา <laughs> โอเคนะครับสคริปต์เดดวอลนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างคลิปเลยนะฮะ ก็ในคลิปที่แล้วผมไม่ได้พูดเนาะ ก็จะเล่นไม่เป็นหน่อยนะครับผมก็โอเคคลิปนี้บ๊ายบาย